พอดีขอโทษที
บ้านลึกไม่ไปเอาแค่นี้พอ
เป็นไงล่ะ เทออกยัง
เปียกไหมล่ะ
ไปเรือมา
น้ำจะไหลเข้าเรา เย็นแล้วเว้ย
ไอพี่
แล้วเรียกน้าต้อยออกมา เวลาจะได้กระชับ
อาสาธารณสุขอธิบายมียา
สามหลังนะสามหลัง
มาให้กำลังใจเนาะเดี๋ยวนายกเขาจะขนาดเขตเทศบาลนายกอบตยังมา คิดดู นี่น้ำของหน่วยทหารนะคะ ดื่มเหล้าเปล่า ดีมากเอาน้ำเปล่าไปดื่มเอาทหารมาทหาร
มิดกับมิดเปียกก็เปียกกัน
ไม่เป็นไร
นายตรงนี้พอครับ
เอาแวกแวกแวก
อยู่กี่คนเนี่ย
ผู้พิการ
สองสาม ช่วยกันทำท่าก่อน กี่กี่หลังข้างใน
อันนี้มีผู้ป่วยด้วย
อ่ะ
ตรงนี้ก็บ้านแล้วผมไม่ก็ออกแบบ
เป็นที่กระต๊อบค่ะ
โอ้
ได้ต้นมะม่วง
ดีครับสวัสดีทุกคน ที่ด้านโดน สู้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 เป็นกำลังใจ เดี๋ยวน้ำลงแล้วจะรีบท่อมถนนให้โดยด่วน
ยังไง
ก็ได้ครับขึ้นบ้านเลย
แค่เห็นก็ดีใจแล้ว
เออ
ตรงนี้ครับตรงนี้ได้เลยเนี่ย
นายอำเภอมาเยี่ยมนายอำเภอ
ไม่มีใครแนะนำ
อันนี้สาธารณสุขเออ
อ้าวถ่ายทาง
ผมนายกอบตนะเจ๊มานะไป
อ้าวถ่ายสาธารณ
ยาแก้คันยาน้ำกัดเท้าให้กำลังใจให้กำลังใจเยี่ยมเยียนกันเนอะ
ให้
โอเคหนึ่งสองสาม
ค่ะ ที่นี่อำเภอพนมสารคามนะคะ จุดที่ฉันยืนอยู่คือตำบลเกาะขนุนนะคะ สภาพบริเวณริมคลองท่าลาดตอนนี้เราได้รับน้ำจากคลองระบมนะคะสี่ตำบลของอำเภอพนมสารคามได้แก่เกาะขนุน เมืองเก่าพนมแล้วก็ท่าฐานนะคะ ตอนนี้ครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือนสำหรับตำบลเกาะขนุนเองนะคะ ได้รับความเสียหายประมาณ หนึ่งร้อย ครัวเรือนเศษ วันนี้ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอหน่วยทหารพัฒนานะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนนะคะ นายกเทศมนตรีตำบลเกาะขนุน ตำรวจและหน่วยจิตอาสาพระราชทาน ผู้ใหญ่บ้าน ทีมแพทย์ ประจำตำบลและก็อสมนะคะ เราได้ร่วมกันนำ ถุงยังชีพของเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะ ที่ให้อำเภอมาเก็บไว้เพื่อที่จะไปช่วยเหลือและดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกล วันนี้เราก็ได้ไปเยี่ยมเยียนราษฎรที่อยู่ ตำบลเกาะขนุนหมู่ที่ห้านะคะ บ้านแหลมตะเคราะห์ซึ่งระดับน้ำ สูงถึงหนึ่งเมตรเศษนะคะ ไม่สามารถที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดได้ค่ะ